ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโคกสูง ตั้งอยู่เลขที่ 223 หมู่ 8 ตำบลโคกสูง อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว บริหารงานโดย นายสุภชัย แย้มศรี ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโคกสูง ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโคกสูง จัดการศึกษาระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสระแก้ว กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบันมีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 9 คน นักศึกษาในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 จำนวน 313 คน และภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 จำนวน 320 คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโคกสูง ได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุข โดยดำเนินงานตามยุทธศาสตร์โครงการโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุข ซึ่งผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุข มีรายละเอียดดังนี้ 1. มาตรการด้านการป้องกัน มีการดำเนินงานตามโครงการห้องเรียนสีขาวทั้งหมด 4 ห้องเรียน ผลการดำเนินงานอยู่ในระดับดีเด่นทั้ง 4 ห้องเรียน คิดเป็นร้อยละ 100 มีการทำประกาศและมอบรางวัลเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น ในที่ประชุมทุกเดือนจำนวน 8 ครั้ง มีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโคกสูง ดำเนินการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด ในปีงบประมาณ 2566 จำนวน 8 กิจกรรม มาตรการด้านการค้นหา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโคกสูง ได้ดำเนินการจัดทำข้อมูลรายบุคคล ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 และภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ทุกคน ได้ดำเนินการตรวจปัสสาวะของนักศึกษากศน. เพื่อค้นหาสารเสพติดที่เป็นอันตราย และได้ดำเนินการคัดกรองเพื่อจำแนกนักเรียน กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า ภาคเรียนละ 1 ครั้ง โดยได้รับความอนุเคราะห์จากที่ว่าการอำเภอโคกสูง และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอโคกสูง ซึ่งผลจากการคัดกรองพบว่าไม่มีนักศึกษาที่มีสารเสพติดอันตรายอยู่ในร่างกาย ทำให้ได้ข้อมูลที่เป็นปัจจุบันตลอดเวลา และรายงานผู้บังคับบัญชาหน่วยงานต้นสังกัดตามลำดับ มาตรการด้านการรักษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโคกสูงได้จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ เฝ้าระวังสถานการณ์ ปัญหาความประพฤติของนักศึกษา โดยรับแจ้งเหตุและดำเนินการแก้ไข ส่งเสริม สนับสนุน และประสานงานสถานศึกษา ในการป้องกันแก้ไขปัญหาความประพฤติ และคุ้มครองสิทธิของนักศึกษา มาตรการด้านการเฝ้าระวัง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโคกสูง ได้ดำเนินการตามมาตรการด้านการเฝ้าระวัง โดยมีการรับเรื่องราวร้องทุกข์เกี่ยวกับปัญหายาเสพติด และอบายมุข มีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องราวร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท โดยมีตู้แดงเสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ โดยได้ดำเนินการติดตั้งตู้เสมารักษ์ ณ สกร.อำเภอโคกสูง จำนวน 1 แห่ง และสกร.ตำบล จำนวน 4 แห่ง มาตรการด้านการบริหารจัดการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโคกสูง มีการจัดทำคำสั่ง คณะกรรมการดำเนินงาน แล้วมีห้องปฏิบัติงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข แล้วมีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย 5 หน่วยงาน 1. สำนักงานสาธารณสุขอำเภอโคกสูง 2. สถานีตำรวจภูธรโคกสูง 3. ที่ว่าการอำเภอโคกสูง 4. เทศบาลตำบลโคกสูง 5. ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภออรัญประเทศ แล้วมีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้ง 5 หน่วยงานจำนวน 17 ครั้ง มีการกำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินโครงการทุกขั้นตอน ทั้งก่อนดำเนินการ ระหว่างดำเนินการ และเมื่อสิ้นสุดโครงการ ทำให้การดำเนินงานโครงการประสบผลสำเร็จตามเป้าหมาย มีการเผยแพร่กิจกรรม หรือผลงาน ผ่านทางเฟซบุ๊กจดหมายข่าวของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโคกสูง